ผู้เล่น Pokemon Legends Z-A ถูกสังเกตเห็นที่ใช้ Xerneas ซึ่งเป็นโปเกมอนในตำนานประเภทแฟร่ที่มีรูปร่างคล้ายกวางอย่างมหาศาลในศึก Ranked Battle ซีซั่น 2 ของเกมนี้ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงมาจากการใช้โปเกมอนในตำนาน Legendary Pokemon ได้เพียงหนึ่งตัวต่อทีมเท่านั้นในศึกนี้ผู้เล่นชาวญี่ปุ่นพากันตั้งฉายาให้ลานประลองนี้ว่า สวนนารา นรภาค ไปเรียบร้อยแล้ว ในศึก Ranked Battle ซีซั่น 2 ที่เริ่มต้นเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน ผู้เล่นทั่วโลกได้สังเกตเห็นปรากฏการณ์นี้ ซึ่งเป็นการใช้โปเกมอนในหมายเลข 1-229 จาก Lumiose Pokédex ที่ถูกปรับระดับเลเวลเป็น 50 อัตโนมัติ การใช้โปเกมอนร่างภูมิภาค Regional Forms มีอนุญาตให้ใช้แต่ห้ามใช้โปเกมอนซ้ำชนิดกันกฎสำคัญที่สุดคือการใช้โปเกมอนในตำนาน Legendary Pokemon ได้เพียงหนึ่งตัวต่อทีมเท่านั้น ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์ฝูงกวาง เต็มสนามในตอนนี้ ปัจจุบันมี 3 ตัวโปเกมอนในตำนานเลือกใน Pokemon Legends Z-A คือ Xerneas Yveltal และ Zygarde แม้ว่า Yveltal และ Zygarde จะไม่ได้ด้วยความสามารถอย่างเหมือนกันแต่เพราะ Xerneas มีค่าพลัง HP Attack และ Special Attack ค่อนข้างมาก ประกอบกับมี Base Stat Total ที่สูงถึง 680 ทำให้กวางระดับเทพนี้เป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับผู้เล่นสายไต่แรงทันที ซึ่งในภาคก่อนๆอย่างโปเกมอน Sword and Shield เจ้ากวางตัวนี้ก็เคยแข็งแกร่งจนถูกแบนจากการแข่ง Ranked Battles มาแล้วหลายซีซั่น ส่วนที่มาของฉายา สวนนารา มาจากสถานที่จริงในเมืองนาราประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของกวางป่าประมาณ 1,300 ตัว โดยกวางเหล่านี้มักจะออกมารวมตัวกันรอรับขนมเซมเบ้กวางจากนักท่องเที่ยว แม้ว่าจะยังไม่มีการนับสถิติอย่างเป็นทางการว่ามีการใช้งาน Xerneas มากน้อยแค่ไหน แต่ในสายตาผู้เล่นก็นับว่าชุกชุมอย่างชัดจนส่งผลกระทบต่อ meta ของเกมทำให้ผู้เล่นเริ่มหันมาใช้โปเกมอนประเภทเหล็ก Steel Type อย่าง Mega Metagross ซึ่งได้เปรียบโปเกมอนประเภทแฟร่อย่าง Xerneas กันมากขึ้นเพื่อใช้เป็นตัวแก้ทางโดยเฉพาะ เหตุผลที่เทรนเนอร์ต้องจริงจังกับการไต่แรงและเลือกใช้โปเกมอนที่ meta ที่สุดเป็นเพราะรางวัลนี้เองโดยเทรนเนอร์ที่ไต่แรงถึง Rank S ในซีซั่น 2 จะได้รับ Delphoxite หินเมกาสำหรับ Mega Delphox และ Rank Y จะได้รับ Greninjite หินเมกาสำหรับ Mega Greninja ซึ่งหินเมกาเหล่านี้ไม่สามารถหาได้จากการเล่นตามปกติผู้เล่นหลายคนจึงพยายามเล่นไต่แรงกันอย่างจริงจังด้วยโปเกมอนที่ดีที่สุดเท่าที่จะมีได้เป็นสาเหตุให้ Xerneas ถูกใช้งานอย่างกว้างขวางราวกับเป็นสวนกวางเมืองนาราไปซะงั้น